นำเสนอโดย Man City Fan Thailand แมนซิตี้ปิดดีลคว้าโกเมสราคาโคตรคุ้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกบรรลุข้อตกลงคว้าเซอร์จิโอ โกเมสแบ็กซ้ายอันเดอร์เลชท์เข้ามาร่วมถิ่นอาติฮัดสเตเดียมเป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจาก Sky Sport และ Independent สื่ออังกฤษ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ฟูลแบ็กชาวสเปนวัย 21 จะย้ายมาอยู่กับเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว 11 ล้านปอนด์หรือประมาณ 47 ล้านบาท และเซ็นสัญญาเป็นเวลา 4 ปี จนถึงซัมเมอร์ปี 2026 หากเสร็จสิ้นขั้นตอนตรวจร่างกาย เนื่องจากแมนซิตี้ต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่หลังปล่อยอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกให้กับอาร์เซนอล โดยก่อนหน้านี้เล็งไปที่มาร์ค กูคูริยาแต่โดนไบรตันโกงค่าตัวก่อนสุดท้ายจะปล่อยให้กับเชลซีด้วยค่าตัวบวกโบนัสถึง 62 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,687 ล้านบาทเลยทีเดียว ในเวลานี้ยังไม่มีการยืนยันว่าแมนซิตี้จะดึงโกเมสมาใช้งานในซีซั่นนี้เลย หรือปล่อยให้ทีมใดทีมหนึ่งในเครือพันธมิตรยืมไปใช้งานก่อน หลังเรือใบสีฟ้าต้องการดึงราฟาเอล เกเรโรแบ็กซ้ายโบรุเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพอีกราย เกเรโรวัย 28 สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและปีกซ้าย โดยลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 189 เกม ทำได้ 34 ประตู 37 แอสซิสต์ ตั้งแต่มาอยู่กับเสือเหลืองเมื่อปี 2016 ทำให้นักเตะคนนี้เข้าตาเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นอย่างมาก เรามาดูในทิศทางของแมนซิตี้กันต่อไปกับนักเตะหนุ่มรายนี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ